มาชมบรรยากาศครับ โอ้โห นี่ต้นใหญ่ นี่ หมอกครับ หมอก โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง หมอกหนาแฮงครับ บ้านเฮา บ้านเราครับ บ้านเรา สวัสดีครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้พามานาครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ หมอกหนาครับมื้อนี้ อากาศหนาว หมอกครับนี่ บ่ต้องไปฮอดภาคเหนือครับ เบิ่งไอ เบิ่งหมอกครับ หนาตึบเลยครับ ดูครับ มองบ่เห็นเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ เช้าๆ ครับ วิถีบ้านเฮาครับ อยู่ไร่รัตนพิบูลครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากซอยกดติดตามทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ บรรยากาศครับ หมอกลง บ้านเราไม่ต้องไปถึงภูเขาก็มีหมอกครับผม ดูหมอกครับพี่น้อง เช้าๆ สไตล์วิถีบ้านเฮาครับ เบิ่งหมอก หมอกลงหนาแฮงครับ พี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับ เบิ่งหมอกครับ หมอก หนาวแฮงครับ วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง หมอกหนาแฮงครับมื้อนี้ เช้าๆ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศ หมอกลงจัดครับ นี่ครับ บ้านเฮาก็บ่ต้องไปฮอดภูเขาครับ ที่นี่มีเมฆ มีหมอก โอ้ หนาแฮงครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับ เบิ่งครับ หมอกหนาตึบเลย นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ มาชมหมอกครับ เบิ่ง บรรยากาศครับ หมอกหนาจัดครับ พี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศ บรรยากาศ นี่ครับ ถ้าใกล้ๆ ดูครับ มองแทบไม่เห็นต้นไม้ครับ เบิ่ง หมอกลงหนาแฮงครับพี่น้อง โอ้ บ้านเฮาครับ อากาศดีครับ ปีนี้ เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง นี่ ต้นไม้นี่แนมบ่เห็นเลยครับ หมอกบังเบิด บรรยากาศดีแฮงครับ เช้าๆ นี้ครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับ กับอยู่ไร่รัตนพิบูลครับ เบิ่งพุ้น หมอกลงหนาบ่หนาครับ เบิ่งแนมบ่สอดเลยครับ พามาชมบรรยากาศเช้าๆ ครับ อยู่ไร่รัตนพิบูล พามาหายามมื้อเงียบคือเก่าครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศเช้าๆ ครับ โคตรดีเลยครับ โคตรดีเลย เย็น แล้วก็เบิ่งครับ หมอกสวยงามแฮงครับ บรรยากาศครับ นี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง หมอก สุดยอดครับ เบิ่งครับ เบิ่ง หนาครับ หนาตึบเลย มาชมบรรยากาศครับ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง เหนือคำบรรยายครับ เมฆ เมฆ เมฆหมอกครับ เบิ่ง หมอก หมอก โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง เช้าๆ โอ้ นี่ หมอกลงหนาแฮงครับ นี่ครับ สังเกตดูครับ หมอกบ้านเฮา เบิ่งครับ หนาตึ๊บ บ้านเราครับ บ้านเรา
ตื่นมาในตอนเช้าที่มีแต่เธอ ตื่นมาในตอนเช้าที่มีแต่เธอ แสงแดดยามเช้าฉันมองดูเธอ ยังคงนอนฝันที่มีแต่เธอ เรามีความฝันคล้ายๆ